สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้กับการแบ่งปันประสบการณ์ในการรับใช้พระเจ้าของผู้รับใช้พระเจ้าในอดีตนะครับ Missionary โอ เอ็ม เอฟ นะครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยประสบการณ์การทำงานรับใช้พระเจ้าและก็ได้รวบรวมไว้เป็นหนังสือให้เราได้มีโอกาสที่จะทบทวนเรียนรู้บทเรียนในการรับใช้ของท่านนะครับท่านอาจารย์อเล็กซ์สมิธนะครับขอบคุณพระเจ้าวันนี้เรามาพบกันนะครับวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ก็มาพบกันตอนค่ำๆนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีภารกิจหลายอย่างนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากให้เราพลาดโอกาสในการที่จะทบทวนนะครับอย่างไรก็ตามหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเราในการ รับใช้พระเจ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่มีหัวใจในการ ทำภารกิจคริสตจักรการขยายเพิ่มพูนคริสตจักรนะครับเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับเราได้นะครับ ก่อนที่เราจะแบ่งปันในหัวข้อต่อไปนะครับวันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเรื่อง ปฏิสัมพันธ์การพบปะผู้คนเพื่อการเป็นพยานนะครับความจำเป็นที่จะต้องรู้จักข่าวประเสริฐ มีความจำเป็นแค่ไหนนะครับ ที่มนุษย์เราคนเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักข่าวประเสริฐและถ้ามีเวลาอีกนิดหนึ่งเราจะแบ่งปันข่าวดีจะต้องถูกกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว มีบทเพลงหนึ่งที่เราจะ ร้องนะครับด้วยกันนะครับ เอ่อเป็นบทเพลงที่ไม่แสดง ว่าใครเป็นผู้ประพันธ์นะครับเพลงไทยไพเราะบทที่ยี่สิบสี่ พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของข้าครับให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ องค์พระเจ้าเป็นที่ข้าลี้ภัยเป็นแหล่งหายชีวิตแก่ข้า เป็นที่เราอาศัยและพึ่งพาภัยนานา ไม่มาพองพาน ทรงประทานความรักอันมั่นคงให้ดำรง ในข้านิจการ ข้าไม่กลัวผลภาคของพวกมารทรงต่อต้านเพื่อข้านิรันดร์ องค์พระเจ้าปันชีวิตของเรา ตั้งแต่เยาว์ตามพระประสงค์ การเช่นนี้อัศจรรย์ยิ่งยงซึ่งพระองค์กระทำแก่เรา อันพระคุณ มากล้นจนเต็มเปี่ยมใจไม่เทียมประทานแก่เรา ขอสรรเสริญพระองค์ผู้เป็นเจ้าทุกคำเช้าทุกวันเวลา ขอสรรเสริญพระองค์ผู้เป็นเจ้าทุกคำเช้าทุกวันเวลา ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของข้านะครับแม้ว่าจะเป็นบทเพลงสั้นๆนะครับมีเพียงสองข้อเท่านั้นแต่ก็เป็นบทเพลงที่ให้เราทั้งหลายนั้นมีความสุขนะครับแล้วก็มีความหวังใจ ว่าชีวิตของเรานั้นมีที่ลี้ภัยเป็นแหล่งให้ชีวิตเป็นที่เราพึ่งพานะครับภัยนานาไม่มา พ่องพานนะครับไม่มาเพี้ยวแผ่วพานพ่องพาน พระเจ้าทรงโปรดประทานความรักที่มั่นคงของพระองค์ให้แก่เราและก็เราไม่ต้องกลัว มารซาตานผีมารซาตานนะครับทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่มันจะ พาชีวิตของเราลงไปสู่เรียกว่าบึงไฟนรกนะครับตามพระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอีกต่อไปเพราะว่าพระเจ้าทรงให้ชีวิตใหม่กับเราแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้านั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในเวลาเดียวกันก็แบ่งปันนะครับในสิ่งดีนี้ซึ่งเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับข่าวดีข่าวประเสริฐออกไปให้แก่ผู้คนนะครับตามที่พระเจ้าได้ทรงมีน้ำพระทัยให้เราเป็นให้เราทำนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อที่เราทั้งหลายจะรับพระพรผ่านทางบทเรียนด้วยกันในวันนี้นะครับ พระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าที่ ในที่สุดพระคุณของพระองค์ได้มาถึง คนไทยเราทั้งหลายทุกคนต่างได้ รับพระคุณของพระเจ้าได้เข้ามาลี้ภัยหลบภัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าในร่มพระคุณของพระองค์ ให้ข้างหลายได้มีความสุขและชื่นชมยินดีให้ปลอดภัยจากภัยนานาจากอำนาจของสิ่งชั่วร้ายมารซาตานความผิดบาปทั้งหลาย พ้นจากเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้นขอบพระคุณพระเจ้านี่เป็นความชื่นชมยินดีนี่เป็นข่าวดีเป็นสิ่งที่ดีที่อยากจะแบ่งปันออกไปแก่ผู้คนมากมายขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนในการรับใช้พระเจ้า ที่เราทั้งหลายจะทำพันธกิจร่วมกันพันธกิจคริสตจักรขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรบทเรียนที่เราทั้งหลายจะได้เรียนด้วยกันในวันนี้ด้วยอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับเรามีประมาณ สิบห้า นาทีนะครับกับหัวข้อที่น่าสนใจ เอ่อการพบปะผู้คนเพื่อเป็นพยานนะครับเรื่องการปฏิสัมพันธ์ วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นหนึ่งก็คือความจำเป็นที่จะต้องรู้จักข่าวประเสริฐ คริสเตียนที่เป็นพยานต้องรู้จักข่าวประเสริฐและความหมายของข่าวประเสริฐ นะครับ คนที่จะเป็นพยานนี่นะที่จะนำไปบอกกล่าวนี่นะครับ กับผู้คนนะครับเกี่ยวข้องกับพระเยซูเนี่ย จำเป็นที่จะต้องรู้นะฮะความหมายของข่าวประเสริฐ รู้จักข่าวประเสริฐ จึงจะเป็นพยานในเรื่องข่าวประเสริฐนั้นได้ ก็แน่นอนใช่ไหมครับถ้าเราไม่รู้เราจะบอกได้ยังไงใช่ไหม และที่สำคัญคือถ้ามันไม่ได้อยู่ในจิตใจของเราเราก็ไม่อยากจะพูดนะครับแต่ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเมื่อรู้เราทราบความจริงแล้วมันอยู่ในจิตใจของเราเสมอเนี่ยเราก็อยากจะบอกนะครับ เอ่อ คนที่ไม่รู้เรื่องการทำอาหาร คนที่ไม่รู้เรื่องการทำอาหารย่อมสอนคนอื่นให้ทำอาหารไม่ได้อันนี้ อาจารย์ก็ยกมาง่ายๆนะครับเป็นตัวอย่างนะ คุณตำน้ำพริกไม่เป็นนี่นะครับน้ำพริกกับกะปินะฮะทำไม่เป็น พริกปลาร้าปลาร้า <laughs> ทำไม่เป็น เนี่ยเราก็จะไปแนะนำคนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ คนที่ไม่เคยซ่อมเครื่องยนต์มาก่อน ย่อมสอนคนอื่นให้เป็นช่างยนต์ไม่ได้ ในทำนองเดียวกันคริสเตียนจำเป็นต้องรู้จักข่าวประเสริฐก่อน นะฮะจะไปสอนคนอื่นจะไปบอกเล่าข่าวประเสริฐนั้นกับคนอื่นต้องรู้ซะก่อนนะครับ เอ่อเป็นความจริงนะครับว่าคริสเตียนหลายหลายคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ ไม่ค่อยได้รู้ข่าวประเสริฐนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของเทคนิคหรือว่าทักษะในการแบ่งปันข่าวประเสริฐหลายคนไม่รู้เนื้อหาสาระของข่าวประเสริฐจริงๆ เอ่อเราได้เห็นแล้วว่าข่าวประเสริฐคืออะไรนะครับจากบทที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับการ สิ้นพระชนโดยสมัครใจของพระเยซูคริสต์ สิ้นพระชนโดยสมัครใจนะฮะและการเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับเพื่อไถ่มนุษย์ นะครับการสิ้นพระชนการเป็นขึ้นจากความตายเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์เปาโลได้ประกาศนะครับ ตามพระสัญญาว่าจะทรงยกโทษบาปหากมนุษย์นั้นได้กลับใจอย่างแท้จริงและมีความเชื่อ นะครับเมื่อใครได้เชื่อ วางใจในพระเยซูในเรื่องนี้ก็คือการ สิ้นพระชนม์ของพระเยซูยอมรับนะครับการไถ่นั้น และก็การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซู นะครับเมื่อกลับใจมารับเชื่อแบบนี้นะครับด้วยเหตุนี้คริสเตียนจึงต้องเป็นพยานเรื่องความบาป ของมนุษย์และความรอดของมนุษย์โดยทางพระเยซูพระผู้ช่วยรอด และชักชวนให้คนยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเข้ามาสู่ชีวิต แน่นอนนะครับคนไหนก็แล้วแต่ที่ จะตัดสินใจเข้ามาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ยอมรับการอภัยโทษบาปการไถ่บาป ก็ต้องตระหนักถึงว่าตัวเองเป็นคนบาปใช่ไหมครับ นั้นการที่เราจะไปชี้ ว่าคุณเป็นคนบาปนะอันนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับแต่โดยทั่วไปแล้วทุกคนแหละครับนะก็ยอมรับว่าตัวเอง นะครับมีบาปไม่มากก็น้อย ถ้าจะไปถามว่าคุณตั้งแต่เกิดมาไม่บาปเลยหรืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้รับคำตอบแน่นอนว่าอ๋อมันก็ต้องมีบ้างความผิดบาปนะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์ จะต้องตระหนักนะครับว่าตัวเองนั้น เป็นคนบาปนะครับจึงมีความปรารถนาที่จะรอดพ้นจากความผิดบาปแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ตระหนักว่าตัวเองบาปแล้วจะรับ ยินดีที่จะให้พระเยซูช่วยนะครับนะ ก็อาจจะมีวิธีทางอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่คริสเตียนเรามีข่าวดีนี้เรามีความมั่นใจเราก็บอกเขาแม้ว่าคนอื่นจะมีความรู้สึกว่ามั่นใจในวิธีการหรือว่าทางที่เขาจะพ้นบาปอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะบอกเขาว่าคุณมั่นใจ จริงหรือเปล่านะครับนั้นถ้าไม่มั่นใจ นะครับอะไรเป็นเหตุให้คุณไม่มั่นใจ แล้วถ้าคุณไม่มั่นใจพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเหตุให้เราที่จะมั่นใจได้เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายอันนี้เป็นหัวใจของข่าวประเสริฐนะครับ เปาโลกล่าวว่าถ้าไม่ประกาศวิบัติเกิดกับข้าพเจ้า อันนี้ได้พูดถึงความ จำเป็นที่ต้องรู้จักข่าวประเสริฐนะครับเปาโลเองนะท่านเองก็อยู่ในฐานะที่ว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกให้เป็นภาชนะที่จะถูกใช้ไปในการนำพระนาม นะครับขององค์ผู้เป็นเจ้าพระเยซูเจ้าออกไปไปยัง ประชาชาติทั้งหลายไปยังกษัตริย์นะฮะนั้นพระองค์พระเจ้าได้ทรงเลือกเปาโลเป็นภาชนะให้ทำหน้าที่นั้น เพราะฉะนั้นท่านเองก็ได้กล่าวไว้นะครับในพระธรรม พระคัมภีร์ที่บอกว่า ถ้าไม่ประกาศวิบัติจะเกิดขึ้นนะเพราะว่ามอบหมายหน้าที่แล้วถ้าไม่ทำนี่นะเป็นเรื่องแน่ ท่านยังเตือนด้วยว่า ไม่มีข่าวประเสริฐอื่นอีก แม้ว่าจะเป็นข่าวที่ประกาศโดยทูตจากสวรรค์ก็ตามในกาลาเทียนะฮะเราต้องเข้าใจว่าการเป็นพยานคือการบอกข่าวดีเรื่องเรื่องพระคริสต์ไม่ใช่การเปรียบเทียบคริสตศาสนากับศาสนาอื่นๆ ไม่ใช่การประกาศศาสนาพี่น้องจำไว้นะฮะไม่ใช่การประกาศศาสนา แต่คือการเป็นพยานให้กับบุคคล นะครับคือพระเยซูคริสต์เจ้า เราไม่ได้ประกาศศาสนาเราไม่ได้ประกาศคำสอนของพระเยซูแต่เราประกาศพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นบุคคล เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาช่วยมนุษย์นะครับเราไม่ได้โต้เถียงกันไม่ได้ ประกาศเกี่ยวข้องกับหลักคำสอนคริสตศาสนาไม่ใช่นะครับเพราะว่าศาสนาไหนก็ สอนให้คนดีนะฮะทั่วๆไปนะครับหมายว่าเป้าหมายของศาสนาคำสอนก็จะให้มนุษย์เป็นคนดีเพื่อจะสามารถอยู่ร่วมกันในสังคม นะครับแต่ว่าเมื่อเราเป็นพยานนั้นเราไม่ได้เป็นพยานให้กับศาสนาคริสต์ว่ามีคำสอนอย่างนี้บัญญัติสิบประการว่าอย่างนี้ คำสอนที่ยากที่พระเยซูคริสต์เจ้า สอนเกี่ยวข้องกับ อะไรนะฮะ การปฏิบัติเป็นสองเท่าหรือว่ากิโลเมตรที่สอง นะฮะ อย่างเช่นมีคน ตบหน้าข้างข้างซ้ายแล้วก็หันข้างขวาอีกอย่างเงี้ยนะหรือว่าเขาเกณฑ์ให้เดินหนึ่งกิโลก็เดินไปสองกิโล เราไม่ได้ เราไม่ได้ประกาศหลักคำสอน นะครับที่เหนือกว่าใครไม่ใช่นะครับแต่เราเป็นพยานให้กับบุคคล เป็นพยานให้กับ พระเยซูคริสต์นะครับซึ่งเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้รอดได้นะครับในพระธรรม ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกพระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดานอกจาก มาทางเรา นะครับและก็กิจการบทสี่ข้อสิบสองในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย นะครับด้วยว่านามอื่นซึ่งจะให้รอดได้นั้นไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าพี่น้องครับ มีความจำเป็นในการที่จะบอกเล่าข่าวประเสริฐนะครับ ต้องรู้จักหมายว่าผู้ที่จะประกาศผู้ที่จะเป็นพยานก็ต้องรู้จักข่าวประเสริฐอย่างดีนะและเมื่อรู้แล้วก็ต้องประกาศนะครับยิ่งมีอะไรนะครับการทรงเรียกจากพระเจ้าอย่างชัดเจนอย่างเปาโลไม่ประกาศไม่ได้นะครับมีความรู้สึกว่าวิบัติจะเกิดขึ้น ในชีวิตของท่านนะครับ โอเคอีกหัวข้อหนึ่งนะครับอีกหัวข้อหนึ่ง ข่าวดีจะถูกกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เวลาใครได้รับข่าวดี เขาย่อมจะบอกให้คนอื่นรู้ด้วย เช่นหากใครซื้อเสื้อผ้านะครับหรือเครื่องมือคุณภาพดีในราคาถูก เมื่อสักครู่นี้ข้าพเจ้าเพิ่ง โพสต์นะ รูปรองเท้า <laughs> เล่นฟุตบอลชอบเล่นฟุตบอลแล้วก็ไปหาซื้อรองเท้าโดนหลอกมาบ้างก็มีนะแต่ครั้งนี้ก็โอเคถูกใจซื้อรองเท้ามือสองมาสำหรับเล่นฟุตบอลโพสต์ลงไปละอวดเขา <laughs> นะ นะอวดเพื่อนๆนะครับงั้นเสื้อผ้าหรือเครื่องมือเครื่องมือคุณภาพดีราคาถูกเขาก็รีบบอกให้คนอื่นทราบ นะถ้าใครได้รับเงินของขวัญก้อนใหญ่นะครับก็ก็รีบไปบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาโชคดีขนาดไหน นะครับ นั้นข่าวดีมักจะแพร่ไปถึงหมู่บ้านได้อย่างง่ายดายเพียงเวลาไม่นานนะครับก็จะ ไปได้จนสุดหัวบ้านท้ายบ้านอาจารย์นะยกตัวอย่างนี้มาเนี่ยชัดเจนนะฮะนะ สมัยก่อนเรานึกได้นะฮะว่าในหมู่บ้านของเราถ้ามีใครได้อะไรมานะครับ สมัยก่อนแล้วก็ไปไปเที่ยวป่าก็เรียกไปเที่ยวป่าเป็นพรานเที่ยวป่า นะครับก็ไม่ใช่เป็นป่าดงดิบลึกไม่ใช่นะครับไปล่า สัตว์สงวนไม่ใช่นะครับแต่ว่าเราไปเที่ยวป่าเวลาที่เผาเผาป่านะครับ ทำไร่กันนะฮะก็ไปพอมัน เอ่อเผาเสร็จแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกอกอเป็นกอไผ่เป็นจอมปลวกอะไรพวกนี้นะเราก็ไปหาเอานะครับหาสัตว์ป่านะฮะมี สมัยก่อนมีเขาเรียกตะกรวดนะฮะตะกรวดนะฮะ อยู่ในป่าถ้าได้มานะครับพี่น้องตัวนิ่มนะสมัยก่อนก็มีนะหรือแม้แต่ตัวเม่นนะ ข้าพเจ้าจำได้ตอนเป็นเด็กๆนะครับถ้าบ้านนะบ้านไหนหรือว่าใครที่ไปเที่ยวป่านี่นะแล้วก็ได้สัตว์พวกนี้มานี่นะครับโอ้โหพี่น้องครับ เขาก็จะบอกว่าโอ้ตาคนนั้นได้ตัวนิ่มมาได้ตะกรวดมานะมันเป็นอาหารอร่อยแล้วก็หายากนะฮะมันก็จะวิ่งกันไปดูนะหัวบ้านท้ายบ้านนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านอาจารย์อเล็กซ์ได้ได้คิดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามีประสบการณ์อย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะ และเดินทางได้อย่างรวดเร็วผ่านคนทั้งครอบครัวหรือเครือข่ายเพื่อนฝูงอันนี้เห็นภาพเลยนะครับนะบอกต่อกันไปนะฮะเพราะว่ามีสิ่งดีเกิดขึ้นนะครับ คริสเตียนเองก็ควรจะกระจายข่าวประเสริฐเรื่องพระคริสต์เช่นกันเรื่องพระคริสต์เช่นกันนะฮะ แต่เหตุใดข่าวประเสริฐจึงไม่แพร่ไปสู่ทุกพื้นที่ในช่วง สองพัน ปี ที่ผ่านมานะครับแม้อุปสรรคส่วนใหญ่จะเกิดจากการขัดขวาง ออของพยามารซึ่งเป็นศัตรูของพระเจ้านะครับแต่บางทีก็เป็นเพราะคริสเตียนปิดปากเงียบเสียเอง อันนี้เป็นความจริงนะครับพี่น้องโอกาสนั้นมีเยอะมากและโดยเฉพาะในยุคนี้นะฮะยุคที่เขาเรียกว่ามีการสื่อสารไร้พรมแดนนะครับในมือของข้าพเจ้าเนี่ยเนี่ยพี่น้องมีทุกคนเลยนะฮะมีทุกคน นั้นพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เราจะบอกข่าวประเสริฐเนี่ยนะครับไม่ได้ยากอะไรนะ เมื่อสักครู่นี้ข้าพเจ้าโทรไปที่สน.มโนรมนะครับไปพบกับจ่ากอง นะครับแล้วก็ถามท่านว่าจะมีอะไรที่จะอธิษฐานเผื่อเพราะว่าเราอธิษฐานทุกวันพุธนะครับก็ถามจ่ากองนะครับ จากกล้าเนี่ยนะครับในดาบกล้าท่านเป็นจ่ากองของสน.มโนรม ว่ามีอะไรให้เราอธิษฐานเผื่อพิเศษไหมเพราะว่าเราอธิษฐานเผื่อประจำอยู่แล้วอธิษฐานเผื่อผู้บังคับบัญชาของท่านอธิษฐานเผื่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็โทรไปหา หมอเอนะรพสตคุ้งสำเภา นะครับบอกว่าหมอเอเป็นไงบ้างหมอเอก็บอกว่าอาจารย์กำลังทำไทม์ไลน์ของผู้ป่วยนะครับก็เจ้าก็เลยบอกว่าอ๋อหมอกำลังยุ่งอยู่นะเราจะอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าอวยพรในการ ทำงานของท่านนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เป็นเสียง สตรีนะแทรกเข้ามาบอกว่าขอบคุณค่ะนะคือเราก็มีปฏิสัมพันธ์ นะครับก็คิดถึงหน่วยงานต่างๆในอำเภอถ้าเราติดต่อได้นะครับก็จะประสานไปนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องราวข่าวประเสริฐ นะครับอย่างน้อยให้เรารู้ให้เขารู้ว่าเราคิดถึงห่วงใย นะครับพี่น้องของเรา ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอุปสรรคอาจจะไม่ใช่โอกาส โอกาสมีมากเลยหรือว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งแวดล้อม นะครับ เดี๋ยวนี้การประกาศข่าวประเสริฐไม่ได้มีการข่มเหงไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนยากกว่าเยอะนะครับนะ แต่ว่าข่าวประเสริฐก็ยังแพร่ไปนะครับแต่สมัยนี้อาจจะเป็นไปได้ครับอย่างที่บทเรียนในพระคัมภีร์นี้ที่ ท่านอาจารย์เร็กซ์สมิธได้แบ่งปันไว้นะครับบางทีก็เป็นเพราะคริสเตียนเนี่ยปิดปากเงียบไม่ยอมนะเหมือนกับตะเกียงที่สว่างแต่ว่าเอา ถังครอบไว้นะ ก็ขอพระเจ้าช่วยเราอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะ หนุนใจนะครับให้คริสตจักรให้พี่น้องคริสเตียนเราตั้งใจด้วยกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะมาอธิษฐานนะครับมีประเด็นนี้ด้วยนะครับสำหรับคริสตจักรสัมพันธ์มโนรมเราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับการตั้งกลุ่มเพื่อการ อธิษฐานเพื่อการเป็นพยานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเรียนรู้ด้วยกันนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับก็วันนี้เรา ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเราอยากจะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าเย็นวันนี้เรามีการอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพี่น้องที่มา ที่คริสตจักรได้ นะครับมาที่โบสถ์ได้หกโมงครึ่งนะครับวันนี้เราเปลี่ยนเวลามาเป็นหกโมงครึ่งไม่ใช่หนึ่งทุ่มนะครับเพราะว่าถ้ามีผู้อาวุโสมาจะไม่ดึกเกินไปหกโมงครึ่งนะครับเราพบกันถึงสองทุ่ม เรามีหลายเรื่องที่จะอธิษฐานด้วยกันนะครับรวมถึงเรื่องที่เราจะไป ร้องเพลงนะครับนะเมื่อตอนบ่ายข้าพเจ้าได้ไปติดต่อ นะครับที่วัดปากคลองท่าซุงนะฮะหรือว่าวัดสามจีนนะครับไปพบกับ ญาติของคุณสุนันท์นะครับทั้งภรรยาและลูกนะครับน้องมนแล้วก็คุณ อัดนะครับลูกเขยก็ได้คุยกันอยู่ที่วัดนะฮะก็ไปเจอที่นั่นแล้วก็บอกว่า เราอยากจะมาเพื่อที่จะ ร้องเพลงนะครับเพราะว่าคุณพ่อของเขานะครับก็คือคุณสุนันท์ เสียชีวิตนะครับคุณสุนันท์ได้รับเชื่อพระเยซูแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาโบสถ์นะฮะเป็นเพราะว่าป่วยป่วยเป็นโรคร้ายโรคมะเร็งนะฮะแล้วก็ช่วงโควิดด้วยก็มาไม่ได้นะครับแต่มีความเชื่อมีความแน่ใจนะครับว่าได้ มั่นใจว่าถ้าจากไปก็จะอยู่กับพระเยซูเพราะว่ามีความเชื่อนะครับพระเจ้าจำได้อย่างนั้นนะครับไปเยี่ยม สองสาม ครั้ง ก็เลยไป ขออนุญาตนะครับไปคุยกับญาติเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น วันเผาศพนะฮะเราก็จะไปกัน ผลปรากฏว่าญาติก็ยินดีนะครับเราก็จะร้องเพลงตรงก่อนที่จะเผาศพที่ที่เมนนะที่เมรุนะที่วัด สามจีนนี่นะครับข้าพเจ้าก็เข้าไปหาเจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาสพระ บุญลือนะฮะหลวงพ่อบุญลือนะครับก็เป็นคนที่นี่แหละครับคนมโนรมนี่แหละนะฝั่งนู้นนะฮะ ก็บอกว่าหลวงพ่อเราอยากจะร้องร้องเพลง อวยพร แล้วก็ร้องเพลงเพราะว่าคุณ สุนันท์ได้เชื่อวางใจพระเยซูนะครับเราอยากขออนุญาตหลังจากพระสวดหรือว่าทอดผ้าไตรผ้าบังสุกุลแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเจ้าอาวาสนะฮะหลวงพ่อบุญลือก็ อนุญาตอย่างดีนะครับนะเอาเลยโยมนะก็ว่าอย่างนั้นนะครับอะไรที่ดีๆก็ช่วยกันก็ต้องขอบคุณสำหรับ หลวงพ่อบุญลือนะครับเจ้าอาวาสวัดปากคลองท่าสุงนะ ปากปากคลองท่าสุงนะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้เราจะมาพบกันที่โบสถ์นะครับสำหรับพี่น้องที่ตั้งใจจะไปร่วมรับใช้ด้วยกันนะครับเราจะร้องเพลงโลกนี้พระเจ้าประทานหนึ่งเพลงแล้วก็เราก็จะอธิษฐานเผื่อครอบครัว แล้วก็มอบเงินก้อนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเงินที่พี่น้องได้ มีส่วนในการช่วยงานนะครับเราก็ได้โอนเข้ามาในบัญชีแล้วก็รวบรวมนะครับได้ก้อนหนึ่งเราจะมอบให้เขาด้วยในวันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นการสำแดงความรักของพระเจ้าแล้วก็เป็นการประกาศพระกิตติคุณไปในตัวนะครับด้วยการ ด้วยการกระทำนะการดีนี้นะครับ ส่วนการประกาศก็เดี๋ยวเราก็ใช้โอกาสต่อไปนะครับไปเยี่ยมเยียนหนุนใจครอบครัวนี้ต่อไปนะครับไม่มีใครรับเชื่อพระเยซูนะนอกจากคุณสุนันท์ ขอบคุณพระเจ้านะครับวันพรุ่งนี้เราพบกันสำหรับพี่น้องที่จะไป ร่วมในการ เผาศพนะครับของคุณสุนันท์นะครับส่วนค่ำวันนี้เรามาอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรา ติดตามเรียนรู้ด้วยกันต่อไปนะครับความรับผิดชอบในการบอกเล่าข่าวประเสริฐประโยชน์ของพระวจนะของพระเจ้าในการเป็นพยานนี้อาจจะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะการตอบคำถามยากๆเออน่าสนใจ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่จะติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ